สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำสื่อการสอนนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ที่มีชื่อว่า Quick Quiz พิชิตการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองนะครับ โดยสื่อตัวนี้นะครับเป็นสื่อที่ใช้ด้วยโปรแกรม PowerPoint นะครับซึ่งสื่อตัวนี้นะครับก็จะเป็นสื่อประเภทของอ่าที่เราสร้างขึ้นเพื่อที่จะ เป็นการตอบคำถามนะครับคล้ายๆเป็นเกมควิซนะครับที่เราสร้างขึ้นมานะครับ โดยผมนะครับได้นำโปรแกรม PowerPoint ในการสร้างภาพเคลื่อนไหวแล้วก็เอฟเฟกต์ให้สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมในห้องเรียนนะครับ เพื่อฝึกฝนในเรื่องของการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองนะครับ หน้าตาของสื่อนะครับเราก็จะมีการบอกคำสั่งก่อนนะครับ คำสั่งของเรานะครับก็คือ จงแยกตัวประกอบของพหุนามต่อไปนี้นะครับ นะครับการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองที่อยู่ในรูปผลต่างของกำลังสองนะครับเราก็จะบอกนักเรียนว่าหน้าตาของการแยกตัวประกอบพหุนาม นะครับในรูปของผลต่างของกำลังสองก็คืออะไรนะครับ โดยหน้าตาสื่อนะครับ ในหน้าจอเนี่ยจะปรากฏตรงนี้จะมีเลขหนึ่งสังเกตว่าจะมีอ่า ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามใช่ไหมครับ ถ้า คุณครูผู้สอนกดเข้าไปเนี่ยหน้าจอก็จะลิงก์ไปที่ถ้าเลขหนึ่งก็คือข้อสอบชุดที่หนึ่งเลขสองคือชุดที่สองเลขสามคือชุดที่สาม โดย ข้อสอบหรือว่าตัวสื่อของเราเนี่ยแบ่งออกเป็น คำถามสามชุดด้วยกันนะครับ แล้วก็นะครับ หน้าจอเนี่ยจะมี ลูกศรย้อนกลับกับหน้าถัดไปนะครับ คุณครูผู้สอนก็สามารถที่จะกดเพื่อจะลิงก์ไปที่หน้าถัดไปหรือย้อนกลับได้เช่นกันแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของหน้าหลักครับ เมื่อเรากดเข้าไป ก็จะเป็นชุดที่หนึ่งนะครับ และแต่ละชุดเนี่ยจะมีข้อคำถามทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะครับ เราก็สามารถที่จะลิงก์ไปแต่ละข้อได้ถ้าเราอยากจะทวนเด็กนะครับ โดยกิจกรรมของเราเนี่ยก็จะมีการ จัดเป็นกิจกรรมกลุ่มนะครับโดย คุณครูผู้สอนอาจจะจัดกิจกรรมกลุ่มโดยแบ่ง นักเรียนตามคลาสความสามารถเก่งกลางอ่อนนะครับอาจจะใช้ผลของการทดสอบก่อนหน้านะครับมาเป็นตัวแบ่งความสามารถของผู้เรียนให้มีการกระจายกันของแต่ละกลุ่ม จากนั้นเนี่ยเมื่อได้นักเรียนตามแต่ละกลุ่มแล้วอาจจะเป็นกลุ่มประมาณจำนวน สี่ถึงห้า คนนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมีให้ครูผู้สอนอาจจะมีการแจกกระดาษ ในในการตอบคำถามนะครับ นะในแต่ละข้อซึ่งเราจะให้นักเรียนเนี่ย นำมาส่งนะครับหนึ่งข้อต่อหนึ่งแผ่นกระดาษคำตอบเลยนะครับ เราก็อาจจะให้แต่ละกลุ่มนะครับ ส่งนะครับหนึ่งกลุ่มต่อหนึ่งแผ่นในหนึ่งข้อนะครับ ไม่ต้องส่งทุกคนนะครับ ฉะนั้น ในการแจกกระดาษคำตอบ อย่างเช่นเรามีทั้งหมด สิบห้า ข้อ เราก็แจกกลุ่มละ สิบห้า แผ่น ครับ โดยรูปแบบเกมเนี่ยจะเป็นการตอบคำถามให้ทันต่อเวลานะครับ ฉะนั้นถ้าหมดเวลาเนี่ยก็จะปิดการรับกระดาษคำตอบ ฉะนั้นนักเรียนแต่ละกลุ่มจะต้องวางแผนช่วยกันคิดเพื่อให้ได้คำตอบนะครับ แล้วนำกระดาษคำตอบนะครับ ของตัวแทนกลุ่มในแต่ละข้อมาส่งให้ทันนะครับ ต่อเวลาของแต่ละข้อที่เรากำหนดนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ชุด แต่ละชุดจะมีความยากที่แตกต่างกัน โดยเริ่มจากง่ายไปยาก ชุดที่หนึ่งจะเป็นชุดที่ง่ายที่สุด ไปจนถึงชุดที่สามเป็นชุดที่ยากที่สุดนะครับ ดังนั้นในการกำหนดระยะเวลา ชุดที่หนึ่งจะให้เวลาน้อยกว่าชุดที่สามนั่นเองครับ งั้นเราลองมาดูเข้าคำถามชุดที่หนึ่ง นะครับ โดยตัวสื่อของเราเนี่ยก็จะมีการปรากฏตำแหน่งของนาฬิกานะครับ ตัวนี้อ่า นาฬิกาตัวนี้จะค่อยๆ เมื่อเราจับเวลาปุ๊บนะครับ มันจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการบอกนะครับ เวลาที่น้อยลงจนกระทั่งถ้ามาตำแหน่งท้ายสุดหรือเสร็จสิ้นหน้าจอเนี่ยหมายความว่าจะถึงเวลาที่มันหมดนั่นเองนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับจะเป็นรูปนาฬิกาตัวนี้นะครับ จะกำหนดเวลามาให้ก่อนเลยนะครับในแต่ละข้อ เช่นข้อนี้มีเวลาทั้งหมดเป็นหน่วยวินาทีนะครับ สามสิบ วินาที เมื่อเวลาเราจับเวลานะครับ เส้นสีแดงเนี่ยจะค่อยๆซีดแล้วหายลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหมด ถ้าเมื่อหมดเมื่อไหร่ แปลว่าข้อนี้หมดเวลาการทำหรือการส่งกระดาษคำตอบของข้อนี้นั่นเองครับ เราลองมาดู ตัวอย่างกันเลย ปึ๊บ เมื่อโจทย์มาเสร็จนะครับ ครูผู้สอนกดคลิกเข้าไป นะครับ นะครับ ตัวสื่อเนี่ยก็จะรันเวลาไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตว่านะครับ จะมี นาฬิกาเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการบอกเวลาที่ใกล้จะหมดนะครับ สองตำแหน่งเลยนะครับ ตอนนี้เหลือ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด วินะครับ ซึ่งในเวลานี้ในแต่ละกลุ่มจะต้อง อ่ารีบมาส่งให้ทันนะครับ โดยมาส่งกับครูนั่นเองในหน้าชั้น อ่า เมื่อหมดเวลาก็จะมีการแจ้งเตือนว่า time up นะครับ คือเป็นการหมดเวลา จากนั้นครูผู้สอนคลิกหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะเป็นการเฉลยคำตอบของข้อนี้นะครับ อ่า อย่างเช่นข้อนี้นะครับ x กำลังสองลบเก้า เมื่อเราแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองในรูปของผลต่างของกำลังสองก็จะได้คำตอบเป็น x ลบสามนะครับ วงเล็บคูณกับ x บวกสามนั่นเอง นะครับ ครูผู้สอนจะกดลิงก์ไปข้อสองตรงนี้ก็ได้ หรือครูผู้สอนอาจจะกดหน้าถัดไปไปข้อสองก็ได้นะครับ หน้าตาของข้อสองก็จะมีรูปแบบคล้ายกัน สามสิบ วินะครับ เราลองไปดูชุดข้อชุดที่สองกันบ้างนะครับ ชุดที่สองเนี่ย เวลาที่ใช้เนี่ยก็จะมากขึ้นเป็น สี่สิบห้า วินะครับ นะ ชุดที่สามของเราก็จะมีเวลามากขึ้นนะครับ เป็น หกสิบ วินะครับ รูปแบบก็จะคล้ายๆกันนะครับ สิ่งสำคัญที่จะช่วยกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนุกและน่าสนใจก็คือ เวลาที่เราจำกัดนั่นเองนะครับ ให้ให้นักเรียนช่วยกันคิดให้ทันต่อเวลา และรีบ มาส่งคุณครูหน้าชั้นเรียนให้ทัน อันนี้นักเรียนก็จะมีความ ตื่นเต้นที่จะดูข้อคำถาม แล้วก็ดูเวลาที่ค่อยๆลดลงนะครับ อีกอันนึงจะเป็นสื่อเสริมของผมนั่นเองก็คือจะเป็นสื่อของโปรแกรม GeoGebra นะครับ ตัวนี้จะเป็นทั้งมีในหน้าเว็บไซต์ แล้วก็เป็นโปรแกรมสามารถโหลดเข้ามาใช้งานได้นะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับก็จะของผมก็สร้างขึ้นมาโดยจะมีหน้าตา บอกว่านี่คือแบบฝึกหัดนะครับ ฝึกทักษะด้วยโปรแกรม GeoGebra เรื่องการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองนะครับของเรียนชั้นมสอง อันนี้เป็นผลต่างของกำลังสองนั่นเองนะครับ ในหน้าจอเนี่ยจะมีคำปุ่มคำว่าตั้งโจทย์ หากผู้เรียนกดคำว่าตั้งโจทย์เมื่อไหร่นะครับ ในหน้าจอของโปรแกรมนักเรียนสามารถเข้ามาใช้ในเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวครู ครูผู้สอนอาจจะมีการส่งลิงก์หรือส่ง คิว อาร์ Code ในการเข้าทำนะครับ ผู้เรียนสามารถฝึกย้อนหลังได้ทุกเวลาเลยนะครับ อันนี้ ก็จะดีกับผู้เรียนนะครับ สื่อตัวแรกเนี่ยจะเป็นสื่อของ PowerPoint ถูกไหมครับ ซึ่งสาเหตุที่ผมใช้สื่อ PowerPoint เนี่ยมันเป็น สื่อที่ ลดปัญหาในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นสื่อที่ต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตหากผู้เรียนนะครับ ต้องการฝึกย้อนหลังนะครับ ได้ ได้ได้ทุกเวลาเลยนะครับ ถ้าเรากดตั้งโจทย์เนี่ย โจทย์ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อาจจะฝึกกับเพื่อนก็ได้นะครับนะเพื่อให้เราฝึกบ่อยๆ ก็จะเกิดการคิดคล่องมากขึ้นนะก็ทำให้เราชำนาญในการคิดในเรื่องนี้มากขึ้น อยากรู้ผลเฉลย ผู้เรียนสามารถกด ตรง ช่องว่างที่มีคำว่าผลเฉลย ถ้าเราติ๊กเข้าไปตรงช่องว่างนี้นะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์ถูกต้อง แล้วก็จะมีคำตอบนะของแต่ละข้อขึ้นมานะครับ อย่างเช่น จงแยกตัวประกอบของ x กำลังสองลบสิบ หนึ่งร้อยสิบ หกสิบเก้า นะครับ ก็จะมีผลเฉลยคือนะครับวงเล็บ x ลบสิบสาม คูณกับวงเล็บ x บวกสิบสาม นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับด้านล่างผมก็ทำเป็นตัวข้อคำถามให้ด้วยนะครับ อ่าอันนี้ครูอันนี้ผมก็ได้ลองกด นะคำตอบ ซึ่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ข้อคำถามเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ ห้า ข้อเนาะเราสามารถเพิ่มได้ตามต้องการอาจจะเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ซึ่งในแต่ละข้อเนี่ยเช่นข้อที่สามนะครับจงแยกตัวประกอบของพหุนามต่อไปนี้นะครับ ก็คือ y กำลังสองลบหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะมีคำตอบ A B C D นะครับ ผู้เรียนสามารถกดช่องว่างของแต่ละคำตอบได้นะครับ ก็อย่างเช่นข้อนี้สมมุติผมตอบข้อ A นะครับ นะเราสามารถเช็คคำตอบของเราได้นะในปุ่มของ check my answer นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นอ่า ก็จะบอกว่าข้อนี้ถูกหรือผิดนะครับ อย่างเช่นข้อนี้เราตอบผิดนะครับ สัญลักษณ์ที่ขึ้นจะเป็นกากบาท ภาษาอังกฤษขึ้นออกมา ว่า wrong นะครับ นะครับ ก็จะบอกว่าคำตอบของคุณทำไมครับ ไม่ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเมื่อไรเราลองตอบแล้วคำตอบถูกต้องบ้างนะครับ อย่างเช่นข้อนี้ นะครับ เราตอบข้อ B เราเช็คคำตอบ นะครับ ถ้าถูกต้องจะมีสัญลักษณ์ขึ้นว่าถูกต้อง แล้วก็จะมีคำว่า correct นะครับ ที่แปลว่าถูกต้อง นะครับ ภาษาอังกฤษก็จะ บอกเราว่าทำได้ดีมากเนาะคำตอบของเรานั้นถูกต้องนั่นเองนะครับ มันก็จะสามารถที่จะช่วยให้นักเรียนฝึกได้ในตลอดเวลาเลยที่นักเรียนต้องการนะครับ
สำหรับการแนะนำสื่อการสอนนะครับ เกม Quick Quiz พิชิตการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองของผมนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ